นี่ออมเล็ตโฟมไปนู่นแล้วนะเดี๋ยวเพิ่งจะปล่อยมือออมเล็ตแล้วนะเนี่ยขาเขาไม่ถึงนะครับเนี่ยอันหนึ่ง สองสิบวิพอสามปล่อยเก้า แปด เจ็ด
Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับน้องเชอร์เบตน้องเชอร์เบตเพิ่งตื่นเลยวันนี้เรามาทำอะไรคะเนี่ยใส่ชุดว่ายน้ำเลยอ่ะ
มาเล่นน้ำค่ะ
เล่นน้ำหมอลึกหรือเปล่า
ลึกค่ะแต่มีสัตว์เล็กด้วยค่ะ
ลึก อ๋อมีสระเล็กด้วยนะเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดีกว่าว่าสระน้ำที่นี่เป็นยังไงนะโอ้สระน้ำอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่นะ
ตรงนี้เล่นได้ไหม
เล่นได้แต่ว่าต้องเปลี่ยนต้องต้องต้องบอกเขาเรือก่อน
เขามีเรือให้ด้วยนะเห็นไหมน่าเห็นไหม
เห็นเรือสวย
ตรงไหนอ๋อตรงนี้อ่าออมเล็ตลงสระเด็กก่อนลูกโอ้โหมีน้ำตกด้วยอ่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราตามไปเล่นกับออมเล็ตกันนะครับไปไปเชเบต ไปเร็วไปเร็ว เชเบตจะให้พ่อเอ็มอุ้มอีกแล้ว
ก่อน
อะไรคะ
ตรงนี้ห้ามเหยียบ
อ๋อตรงนี้ห้ามเหยียบนะระวังนะครับอ้าวตรงนี้เป็นน้ำตกมันจะเสียงดังหน่อยนะเราดูออมเล็ตกันนะอ้าวลงไปแล้วลงไปแล้ว
คุณน่ะ
อ๋อที่นี่เป็นสระน้ำอุ่นนะครับผม อ้าวออมเล็ตลงไปแล้ว เราพ่อเอ็มต้องจับเชอร์เบตหน่อยนะ โอ้ พ่อเอ็มก็ลงมาแล้วครับ อ่า น้องเชอร์เบตต้องให้พ่อเอ็มอุ้มตลอดเลย โอ้เอาเลยเข้าไปตรงน้ำตกให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ โอ้โหดำน้ำด้วย <laughs> เข้าไปตรงน้ำตกหน่อยเลยเอาเลยเข้าไปตรงน้ำตกได้ไหม ไปเลยเข้าไปตรงน้ำตกเลย โอ้โหเข้าไปตรงน้ำตกแล้ว เข้าไปเลยเข้าไปข้างในเลย
เก็บหัว
<laughs> นี่มีน้ำตกด้วยตรงนี้เป็นสระใหญ่นะครับสระใหญ่ก็จะลึกหน่อยนะเดี๋ยวเพื่อนจะพาเด็กๆไปที่สระใหญ่นะครับผม ตามเลยปาไปสระใหญ่กันบรรยากาศดีมากนะตรงนี้เป็นบ้านฮอบบิทนะบ้านจิ๋ว แล้วก็ที่เราอยู่ตรงนั้นจะเป็นบ้านต้นไม้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราลงไปกัน เออ เอออ่าดูออมเล็ตดิมีโฟมแล้วคิ้วเลยนะ อ๋อลงมาแล้วน้ำอุ่นไหมคะ น้องเชเบตเกาะแบบเกาะพ่อเอ็มแน่นเลยครับน้องเชเบตเขาเขาไม่กล้าลงน้ำลึกนะ ออมเล็ตพาน้องไปเล่นตรงนู้นหน่อยสิลูกไป อ่ะพาน้องไปเล่นตรงนู้นหน่อยตรงที่มีบันไดอะลูก เราไปเดินซอมบี้กันไหม ไปเดินซอมบี้ตกน้ำลึกไหม ไปไปเดินไปตรงบันไดปะ อ่านี่ครับดูออมเล็ตดิ ดูออมเล็ตตีขาดิ <laughs> เฮ้ยระวังน้ำกระเด็นใส่มือถือพ่อเอ็ม เดี๋ยวพาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ
อ้าวทำไม ทำไมทำไมน้ำน้ำมันไม่มีคม
ออมเล็ตยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยอ่ะโหเอ้ยอ่ะ
ไม่ออมเล็ตมีของเล่นอะไรอยู่เนี่ย
ออมเล็ตไม่มีแว่นตาดำน้ำด้วยเอ้าลงไป
ออมเล็ตมีของเล่นไหมอยู่
เอานั่งก่อนนั่งก่อนนั่งแบบพี่เลยลูก ออมเล็ตชอบไหมคะเล่นน้ำ
จอ
เออ
ไม่ช่วยสิ
น้องเชเบตเขา ยังไม่กล้าเล่นน้ำนะอุ้ยมีน้องมาพักใหม่ด้วยเห็นน้องไหมเห็นน้องตัวเล็กไหม
จะได้กระโดดถึง
เชเบตเห็นเพื่อนไหม เพื่อนเพื่อนว่ายน้ำกันเป็นหรือเปล่าครับอยู่ปหนึ่งเอามาอยู่ปหนึ่งอ่ะเคยเรียนว่ายน้ำนะแต่ตอนนี้ ลืมไปหมดแล้วครับว่ายไม่เป็นเลยอุตส่าห์พาไปเรียนมา ดูดิมีเพื่อนอ่ะมองเชเบตด้วยเห็นไหม เขาคงบอกว่าเฮ้ยมีเพื่อนรุ่นเดียวกันเลย อยากว่ายน้ำเหมือนเชเบตหรือเปล่า <laughs> เพื่อนก็ถ่ายคลิปลงไปแล้วนะครับใครดูคลิปแล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ คลิปเล่นซ่อนแอบคลิปทำบุญใส่บาตรนะสนุกมากเลยโอ้ยดูออมเล็ตดิ นี่เดี๋ยวเราจะมาลองให้ออมเล็ต ออมเล็ตขาไม่ถึงนะครับสระดีนะเพราะว่ามันสูงต้องร้อยสี่สิบเซนนะแต่ออมเล็ตสูงแค่ร้อยยี่สิบนะเดี๋ยวจะลองให้ออมเล็ตอ่ะ ไม่ใช้โฟมประมาณสิบวินะนี่ออมเล็ตโฟมไปนู่นแล้วนะเดี๋ยวเพิ่งจะปล่อยมือออมเล็ตแล้วนะ เนี่ยขาเขาไม่ถึงนะครับเนี่ยอันหนึ่ง สองสิบวิพอสามปล่อยเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งศูนย์เก่งมากครับอันนี้เขาเรียกว่าท่าอะไรรู้ไหม
ไม่รู้
เขาเรียกว่าท่าหมาว่ายน้ำ <laughs> ก็ต้องฝึกไว้นะให้ตัวเองลอยตัวได้นะครับโอ้มีท่อปล่อยน้ำด้วยไปหาน้องเชเบตกันไปน้องเชเบตเหงาละเดี๋ยวเพิ่มขอตัวไปดูน้องเชเบตก่อนนะครับยังไงเดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆนะสำหรับคลิปนี้พ่อเอ็มและน้องเชเบตนี่ก็เลยขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย